โอเค ฮัลโหล test test ครับผม นี่คือ Spirit City Lofi Session ครับ มันจะเรียกว่าเป็นเกมก็คงไม่ได้เว้ย คิดซะว่ามันเป็น Productivity Tool แล้วกัน แอปพลิเคชัน ที่ช่วยให้คุณโฟกัสมีสมาธิกับการทำอะไรสักอย่างมากขึ้นครับผม ใครที่รู้จักLo-Fi Girl ใน YouTube นะครับ ให้ feel เดียวกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถสร้างตัวละครของเราเองได้ แล้วก็ปรับแต่งห้องที่เราอยู่ได้ ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วสนใจนะครับ Spirit City Lofi Session เปิดให้ซื้อใน Steam ครับผม มา Play some music and add sound. This is the audio section where you can control your music. อันนี้คือก็คือว่าเราเลือกเพลงได้ คือผมยังไม่ชัวร์เว้ยว่าเพลงในนี้เนี่ย มันน่าจะไม่ใช่ copyright นะ ถ้าที่ดู ก็ถ้าเกิดว่าผมเอาไปลงในช่องเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมี copyright เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วกันว่ามันมีหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ควรมีนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำมาเพื่อให้แบบสำหรับสตรีมเมอร์โดยเฉพาะอะถ้าเกิดว่าเราไปดูด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นแบบว่า to do list อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถมาใส่ได้ว่า เออ วันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน ต้องทำการบ้าน ต้องเช็ค list เช็คลง checklist ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มาใส่ อันนี้คือเหมือนกับไอ้ด้านซ้ายก็คือแบบว่าเหมือน decoration ของไอ้ตัวเกมอะว่าแบบเออเปลี่ยนวันเวลาได้ เปลี่ยนแบบว่าตัวละครเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปลองดู เรามาที่ to do list ก่อนแล้วกันฝา เดี๋ยวนะ to do นี่เราก็สามารถเพิ่มได้ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไป เราจะเริ่มที่ try everything นี่คืออันแรก เดี๋ยวเราจะไปลองทุกอย่างในเกมนี้ดู อันต่อไปก็ อะไรดีวะ เดี๋ยวเราไปสร้าง character แล้วก็เหมือนมันจะต้องมีเป็นเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเองด้วยเว้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง เลือก character ปะ choose pet <laughs> อะไรประมาณนั้นปะเอออะไรประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยมันจะมีให้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จเราก็มาติ๊กถูกได้อันคนถ้าเกิดว่าเป็นคนทำจริงอาจจะแบบว่า อันนี้เป็นแบบทำการบ้าน ออกกำลังกาย พักอะไรเงี้ย คุณก็มาใส่แล้วก็เออคุณทำเสร็จแล้วคุณก็มาติ๊กถูกอะไรอย่างนั้น อันนี้ timer อันนี้ timer ก็คือแบบว่าอาจจะเป็นแบบอันนี้คิดเองนะ อาจจะแบบเล่นโยคะมั้ง คุณอาจจะเล่นโยคะสัก5นาทีคุณก็ตั้งไว้เออ5นาที session แล้วก็เริ่มได้ นี่ก็ดี แต่นี่คือที่ผมเขียนไปก็คือว่า try everything in game ใช่ไหม คือว่าเราจะลองเราบอกว่าเราจะลองทำเซตเกมนี้ดูเราตั้งไว้5นาที อะไรอย่างนั้นทำเสร็จก็จบ นั่นแหละ habit อันนี้เหมือนจะเป็นของใหม่เว้ย ที่ไม่มีใน demo ตอนนั้นผมลองมันยังไม่มีอันนี้เว้ย อันนี้เหมือนน่าจะเป็นแบบว่า my habit หรอ <coughs> มันเอาไว้จำใช่ปะ แบบ play มินิเกมอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้คิดเองนะก็แบบว่าโอเควันจันทร์เราเล่นไปเยอะเกินอะไรอย่างงี้หรอ <laughs> อันนี้ไม่รู้แต่ก็น่าจะทำได้เยอะ คุณอาจจะแบบเพิ่มไปประมาณว่า อ่านหนังสือ หรือ อันนี้ทำอะไรดี running อะไรเงี้ย มันถึงว่า วันอังคารเราวันนี้เราอ่านหนังสือ เราอ่านหรือยังถ้าเกิดอ่านเสร็จก็มาเขียนวันนี้เราจะไปวิ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยก็เอาไว้ keep track อะเหมือนแบบว่าเป็นตัวแบบ reminder แล้วก็ journal นี้ก็คือน่าจะแค่เขียนอย่างเดียวปะอันนี้คือจะเขียนอะไรก็ได้แล้วแต่คุณอะ เหมือนเป็น diary โอเคมา เราไปเริ่มสร้างตัวละครก่อนดีกว่า อันเนี้ยที่ผมบอกว่ามันดีสำหรับคนที่เป็นสตรีมเมอร์เป็น content creator หรือเป็น VTuber ใช่ปะคือมันสามารถสร้างตัวละครแล้วรู้สึกว่าตัวละครที่เขาให้สร้างเนี่ย มีค่อนข้างเยอะเว้ย ถ้าเกิดว่าคุณมีอวตารหรือตัวอะไรของคุณเองนะคุณก็น่าจะสร้างตัวเองได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันไม่แบบตัวละครคุณมันไม่ complex เกินไป โอเคอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายบึกบึก นี่คือแบบใส่ตัวได้ แล้วก็สีผิวยังไงสีผิวแม่งเยอะมากเลยเว้ย คือแบบแฟนตาซีจ๋าไม่ใช่คนเลย หรือคุณจะเลือกแบบนี้เลยก็ได้มันเป็น color wheel ให้เลย ประมาณนี้ป่ะธรรมดา หัว โอเคหัวยังไม่เยอะเดี๋ยว อันนี้คืออะไร ทำไมมันมีตังค์ด้วยทุกทีไม่มีนะ สงสัยเนี่ยต้องมีแบบว่าทำพอยอะไรปะ อันนี้ผม ค่อนข้างเวอร์ใช้ได้ มีเป็นผ้าด้วย ง่ายสุดไหม อันนี้เขาอันนี้คือแบบแฟนตาซีสุดๆคุณจะเป็นแบบเป็นทูตผีปีศาจเป็น เขากงเขากวาง หูมงหูแมว เสียดายที่มันแบบว่ามันปรับไซส์เขากับหูไม่ได้เว้ย แล้วก็คิ้ว คิ้วยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ลูกตา เราเอาตัวที่แบบหน้าตาเหนื่อยที่สุดเท่าที่จะเหนื่อยได้ นี่เลย แล้วก็ปาก โอ้โหฉีดฟิลเลอร์ป่ะเนี่ย เออ ประมาณนี้ เอ้ย มีว่ะ แม่งมีหนวดได้ด้วย โอ้โห แต่หนวดแปลกๆว่ะ ทำไมหนวดพี่ทำแปลกๆนะ นึกว่าหนวดมันจะแบบฟูๆ ไม่มีแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้เว้ย มีแค่ประมาณนี้ แล้วก็จะไปที่ clothing คือผมจำไม่ได้ว่าไอตอน demo อ่ะ มันมีให้เลือกหูป่าวะ รู้สึกเหมือนจะไม่มีป่าวะ คือหูเรามันเป็นหูเอลอะมันเป็นหูแบบแหลมๆอะซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ย ไม่ชัวร์ว่ะ เหมือนจะไม่มีนะ ไม่เป็นไร ไปเสื้อผ้า โอเค นี่คือที่ต้องเสียตังค์ละ มันไม่ถึงกับเสียตังค์หรอก มันเป็นเงินของในเกมอะน่าจะต้องไม่มี micro transaction หรอกผมว่านะ น่าจะแบบว่าคือเหมือนคุณทำ mission ในเกมมากกว่า เนี่ยหรือไอเวลเนี่ย นี่ไงนี่ไง login daily daily task done daily timer done ได้ EXP โอเค โอเค ก็คือคุณจะหาไอ้พวกแบงก์เงินที่เอามาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆได้ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมอะแหละ เหมือนคุณทำใช้ชีวิตอะโดยการใช้แอปเนี้ย โอเค ก็มีถ้าเกิดว่ามีอย่างแรกก็คือแบบอ่ะหูฟัง หมวก หมวกไหมพรม ก็โอเคนะ แว่น เอาแว่นได้เลยเว้ย เสื้อ โอ้เยอะอยู่ <laughs> ถ้าเกิดว่ามัน cozy มันต้องแบบเสื้ออย่างนี้ป่ะกางเกง เสียดายที่คิดว่าเวลาเรากดไอ้พวกไอ้เสื้อผ้าที่เรายังไม่ได้ซื้ออ่ะ อยากให้กดแล้วมันดูได้ด้วยเว้ยว่าแบบใส่กับตัวละครเราจะเป็นยังไง อันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเราอยากลองมันคือมันกดให้ซื้อก่อนเลยนะนิดนึงไม่เป็นไรหรอกรองเท้ามีให้เลือกเยอะอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวละครที่แบบว่าใส่กระโปรงหรือแบบว่าใส่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยก็เนี่ยอะถุงน่อง ไม่ใช่ถุงน่อง ถุงเท้า cozy สุดๆ ลงทีน เราใส่ถุงเท้า slipper ไหม อยู่ในบ้าน โอเคมา Spirit Companion อันเนี้ยคือเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเว้ย ซึ่ง มันก็ไม่ได้มี purpose อะไรมากขึ้นหรอก คือมันก็คือเหมือนเป็นคู่หูเราให้แบบมันดูมีอะไรนิดหน่อยอะนะ ซึ่งมันมีหลายตัวฮะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีได้แค่ตัวเดียวก่อนก็คือน้องแมว ที่มีสามตา เป็นสีได้ อันนี้แบบกาฟิล อันนี้คือแบบพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> นี่กูเลี้ยงตัวอะไร นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ เราก็ได้ตัวละครเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราไปดูที่ decoration แล้วกันห้อง นี่คือห้องที่เราจะ เหมือนเป็นกึ่งๆเป็น background ของห้องนะ ซึ่งมันก็แต่งได้เยอะระดับหนึ่งเว้ย อันนี้ก็คือแบบเปลี่ยนสีผนัง เมื่อกี้มันสีอะไรวะ แต่ก็คือคุณสามารถเลือกแบบ section ของผนังได้เลย อันนี้เป็นพื้นไม้ เดี๋ยวไม่เอา ก็ประมาณนี้ป่ะ เราไม่ค่อยอยากแบ่งอันนี้สวยอยู่แล้วนะ อันนี้โต๊ะ เนี่ยมันดูไม่ได้อะมันแย่ตรงนี้แหละ เพราะแบบว่าถ้าเกิดเราอยากดูเฉยๆว่ามันเข้ากับอันนี้แล้วเราจะได้กดซื้อไหมแต่มันดูไม่ได้ มันต้องซื้อก่อน <laughs> อ่ะผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะ ผมยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ให้ดูว่ามันก็แบบเก้าอี้อาจจะยังมีไม่เยอะแค่เปลี่ยนสีเฉยๆ อันนี้เหมือนแบบ จัดแต่งไอโซนแบบโซน study อันนี้สวยอันนี้แต่ต้องซื้ออ่ะเป็นดอกไม้อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน นี่เรียบร้อย accessory อันนี้เรามีเครื่องดื่มประจำวัน อันนี้เป็นพวกกาแฟมีราเมงด้วยเว้ย โอ้โห มี tumbler ด้วย คุกกี้กาแฟหรือชา อันนี้เป็น protein shake อันนี้เป็นแบบ น้ำดื่มแบบ milk tea ต่อไปตรงนี้เป็นโซนที่นอน โอเคเตียงนอนมีแค่4อัน ผ้าห่ม สีนี้ไปก่อนแล้วกันเนอะสีม่วงก็ไม่ได้แย่ โอเค อันนี้โซนแบบ นั่งชิวๆ เปลี่ยนหมอนได้ อย่างนี้แล้วกัน อันนี้โซนฟังเพลงแบบ เตาผิง ก็จะมีแบบให้เลือกหมอนได้ เฮ้ยหมอนโดนัทว่ะน่ารักว่ะ อันนี้ผ้า พรมไม่ใช่ผ้า พรมนี่คือพรม อันนี้สวย แต่ตังเราเหลือ300อะเก็บไว้ก่อนดีไหมเนี่ย แต่มันน่าจะไม่มีแล้วนะ น่าจะมีแค่นี้แหละ ผมขอ หมอนโดนัทแล้วกัน ไม่เคยเข้าเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้ โอเค ก็มันก็จะมีโซนอยู่ประมาณเท่านั้นแหละฮะ ที่แบบว่าเหมือนตัวละครเราสามารถไปนั่งอยู่ได้ ก็คือมีโซนเตียง โซนที่นั่งโต๊ะทำงาน โซน อะไรวะ หน้าต่าง แล้วก็โซนเตาผิง คราวนี้เราไป activity นี่ อันนี้คือที่ที่เราไปละ อ่ะเราก็กดมาตรงนี้ ก็จะเป็น fireplace แล้วก็จะตัวละครเรามันก็จะทำ activity อะไรตรงเนี้ยให้ดู เดี๋ยวนี้ลงก่อน ก็มันจะมีให้เลือกได้ว่าคุณจะเขียนหนังสือ ก็คือแบบเหมือนมันคือ background อะไรเว้ย หรือว่าคุณจะ knitting อันนี้ปักผักร้อย แล้วจะมีน้องแมว น้องแมวก็อยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็ปิดทุกอย่าง ออกไป เนี่ยมันก็จะแบบนี้ แล้วคุณก็ไปทำอะไรจริง ๆ อะไรประมาณนั้นอะ นี่ UI visibility อ่ะก็ประมาณนี้ ชิวๆ หรือ โอเค เดี๋ยวนะ ผมพาไปดูทุกที่ก่อนเลยแล้วกัน ทุก activity ด้วย อันนี้น้องแมวก็จะแบบว่า ผมกดได้กดได้ เออวะ ก็คือเราสามารถลูบน้องได้ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่อื่นก่อน อันนี้คือจุดที่ทุกคนคุ้นเคยครับ เพราะมันเป็น action เดียวกับ Lo-Fi Girl นั่นเอง นั่งทำงาน เดี๋ยวต้องมีความจริงมันต้องมีหูฟังด้วยเว้ย แต่ก็ตรงนี้เราสามารถทำได้หลายอย่าง เราจะเขียนหนังสือก็ได้ตรงนี้ หรือจะ พิมพ์งานทำงาน หรือวาดรูปครับ สายวาดรูป อันเนี้ยใช้ได้เลยนะเว้ย ไอ้พวกที่แบบว่าสตรีมเมอร์สายวาดรูปอ่ะ คุณก็แค่เปิดหน้านี้เอาไว้ แล้วคุณก็แบบเปิดจอเล็กๆที่คุณวาดจริงๆเอาไว้เว้ย ใช้ได้ ต่อไปเตียง เตียงก็คือนอน มึงจะ stream นอนก็ได้ เรื่องของมึงนะครับ นี่ก็คือ browsing แปลว่าหาหนังดู <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้จะทำไปเพื่ออะไร <laughs> นี่คือแบบว่าอ่านแบบเท่ๆ เก๋ๆ นั่งแบบข้างประตู แล้วก็อ่านเหมือนเดิม นี่ knitting เหมือนเดิม อันนี้ full view ผมไม่ชัวร์คืออะไร โอเค full view คือไกลๆเว้ย แต่คือตัวละครเราก็อยู่ไอ้ตรงสถานที่ใดก็ได้ที่เราวางเอาไว้ อยู่ไหนดีวะ อยู่นี่แหละแต่อ่านหนังสือแทน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่น อันนี้คือ lighting ครับ อันนี้คือเราสามารถปรับไอ้ background ข้างนอกได้อีกทีหนึ่งว่าเป็นช่วงตอนไหนของวัน แบบว่าอันนี้ตอนเช้า มีแสง หรือว่าอยากให้มันแบบครึ้มๆหน่อย หรือบ่ายๆใกล้ตกดิน แล้วก็กลางคืนไปเลย ไปไง ใช้ได้นะกลางคืน โอเค งั้นไปต่อเลยละกัน อันนี้คือ Spirit Deck อันนี้คือไอสารบัญของสัตว์เลี้ยงของเราครับที่เรามี ซึ่งมีเยอะมากระดับหนึ่ง ว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงมาได้ยังไง มันอยู่ที่ condition ครับ มันจะมี hint มาให้บางอัน อย่างเช่นอันนี้ น้องตัวนี้คือ อันนี้มีคำใบ้มาว่า My desk has felt strangely clean lately. I may even be missing some supply. หมายถึงว่าโต๊ะเราเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดผิดหูผิดตา ฉันอาจจะลืมซื้อของมาด้วยซ้ำคิดว่า น่าจะต้องไปที่ อันนี้ แล้ว ผมว่าเราน่าจะต้อง decorating ให้โต๊ะมันไม่มีอะไรเลยเว้ย accessory เอาออกซะ เนี่ย เป็นไง ได้ปะนี่มาแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ออกมาแล้วนี่ไง เมื่อกี้มันขึ้น โอเค มันจะ random มาเนี่ยน้องมาแล้ว <laughs> มีที่แม็กอยู่ด้วย คูปี้เรียบร้อย dismiss โอเคครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ที่เอามาวางอันนี้คืออะไร เกิดอะไรขึ้น Level up ได้มา500ขอบคุณ Wardrobe Spirit Companion นี่เราก็มาเลือกน้องได้ละ แล้วน้องก็น้องก็มีสีอื่น โอเค ก็พอตอนที่มาเปลี่ยนกันน้องก็จะมาอยู่แทนเว้ยเนี่ยก็คุณก็ไปหาดูเอาเองแล้วกันนะว่ามันมีเยอะมาก ผมจำได้ว่าผมเคยได้น้องปลาเว้ยน้องปลาซึ่งมันเหมือนประมาณว่า condition คือมันต้องเป็นตอนช่วงฝนตก แล้วก็เป็นช่วงกลางคืนมั้งน้องถึงจะมา ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้นี้ด้วย เพราะว่าไอเพลงที่เอามาใส่ใน lo-fi นี้ใช่ปะบางทีอ่ะถ้าเกิดว่ามันจะให้ complete จริงๆอ่ะมันจะต้องมี sound ด้วยเว้ยนี่ ด้านขวาล่างอันนี้ ก็คือว่าคุณจะสามารถเพิ่มแบบให้มัน lo-fi จ๋าไปเลยก็คือแบบเปิดเสียงเพลงให้มีเสียงฝนเข้าไปด้วย โอเค เดี๋ยวนะ ผมว่าต้องไป หน้าต่าง ฮึบ ถึงจะเห็นง่าย ก็คือว่าเราสามารถเพิ่มได้ว่ามีเสียงฝน เพิ่มระดับความแรงความดังได้ นี่คือโคตรดัง นี่คือ immersive สัสๆเลยเนี่ย <laughs> บอกเลย แล้วคุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณกดตรงนี้ คุณก็คือว่า อันเนี้ยคือหมายถึงว่า full เต็ม option มีทั้งฝนให้เห็นแล้วก็มีเสียงฝนด้วย หรือคุณกดอีกทีหนึ่งคราวเนี้ยคือไม่แค่เสียงฝน แต่ว่าไม่มีฝนให้ดู หรือคุณปิดเสียงไป ปิดเสียงฝนแต่ว่ามีฝนให้ดูอ่ะ ก็แล้วแต่เว้ย แล้วแต่ อ่ะ ต่อไปอันนี้ ต้องไปที่เตาผิง นี่ผมชอบอย่างหนึ่งเว้ย คือผมว่ามันมี attention to detail เยอะเหมือนกัน อันนี้คือเตาผิงเรามาตรงนี้ใช่ปะยังไม่เปิด แต่ถ้าเกิดเราเปิดเสียงเราเปิดไฟ นี่ครับ ไฟข้างหลังติด มีเสียงไฟปอแปะปอแปะ ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วคือความจริงอ่ะ เราเพิ่มหลายอย่างได้เว้ย เรากดหลายๆอันพร้อมกันได้เลย เราจะมีฝนไปด้วยก็ได้ แล้วก็มีไฟ แล้วก็มีไวนิลนี่ ไม่รู้ได้ยินป่ะนะ เสียงไวนิลมันจะแบบเสียงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อย เนี่ยแล้วไวนิลก็กำลังหมุนอยู่ด้วย นั่นแหละ เป็นเพลงสิ เปิดไฟไว้ อันนี้มีเสียง คือเสียงมันมีเยอะเหมือนกัน มี white noise ด้วย โอ้โห สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเลย white noise เฮ้ยเดี๋ยว อะไรคือ pink noise ฮะ อันนี้มีจริงเหรอ เราไม่รู้จักอะเนี่ย มี brown noise ด้วย อันนี้คือแบบคลื่นช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นป่ะ เรารู้จักแต่ white noise อะเราไม่รู้จักว่ามันมี pink noise กับ brown noise ด้วย แล้วก็มีอย่างอื่น อันนี้มีเสียงนกร้อง นะครับ แต่ว่าของผมนี่ความจริงไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> นกที่บ้านมันก็ร้องแบบดังสัตว์เลย ไม่ใช่นกที่เลี้ยงนะ แต่ว่านกที่อยู่ข้างนอก อันนี้มีเสียงคีย์บอร์ด typing ได้ เป็นไงใครชอบแบบ mechanical keyboard เสียงแบบฉ่ำๆปอแปะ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  แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้คุณก็ต้องไปแบบตรงไอ้นี้ปะ นี่ ให้มันเข้า ปอแปะปอแปะปอแปะ ก็มีอันนี้เป็นปิ้งย่าง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะมาปิ้งย่างอะไรในห้องตัวเอง <laughs> โอ้ทำดี โอเค โอเค ส่วนใหญ่ไอ้ตรงที่ผมชอบมันก็น่าจะเป็นไอ้ตรงนี้แหละมั้งไอ้ที่มันในข้างนอกอะ เดี๋ยวนะมันเป็นเสียงไอ้กลางคืน แล้วข้างนอกแม่งมีแสงด้วยว่ะ magical สุดๆ แล้วก็แบบว่ามีเสียงแบบเสียงลม ข้างนอกเอ้ยทำดี ข้างนอกแบบลมแรงแล้วแบบใบไม้แบบ พัด ถ้าเราจะให้เป็นพายุก็นี่ เรามีเสียงพายุด้วย นี่โอ้ข้างนอกมืดเลย บวกฝนเข้าไปอีก นี่ อันนี้จะดังไปนิดนึง ก็ นั่นแหละ ประมาณนั้นเว้ย <laughs> ผมว่ามันเหมาะอย่างที่เราบอกกันแหละว่ามันเหมาะสำหรับ คนที่เป็นสตรีมเมอร์ ระดับหนึ่ง หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์คุณแบบอยากจะแบบเหมือนอยากทำการบ้านอยากทำงานแล้วแบบว่าต้องการโฟกัส นะครับ นี่เป็นตัวช่วยที่ดีมากระดับหนึ่งที่แล้วก็แบบว่า ทำให้แบบว่าเหมือนแบบมัน personal กับคุณมากๆอ่ะ คุณสามารถสร้างตัวละครได้ สามารถปรับแต่งห้องได้ แล้วก็แบบว่าแบบ ทำให้คุณมีสมาธิอ่ะกับการทำงาน แล้วอย่างหนึ่งคือมันเปิดใน Steam ด้วยเว้ยมึงจะได้ไม่ไป <laughs> เปิดเกมเล่นแล้วอู้งาน เพราะมันต้องเปิดเกมนี้เอาไว้ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ นี่คือSpirit City Lofi Session ครับผม เป็น Productivity Tool ที่ช่วยให้ คุณ ทำงานได้แบบ มีกระจิตกระใจทำงานอ่ะ ก็ตัวเกมที่เรียกว่าเป็นเกมแล้วกันนะผมคิดว่าเป็นเกม ตัวเกมน่ารักดี แล้วก็ผมว่าราคามันไม่ได้แพงมาก เพิ่งออกไปครับถ้าเกิดว่าเห็นแล้วก็อยากซื้อมาลองใช้เองนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่าง ครับผม วันนี้ขอโทษด้วยเพราะว่าติดโควิดครับ เสียงอาจจะแปลก แค่นี้เลยแล้วกัน ขอตัวนะครับ บ๊ายบาย